บรรยากาศตลาดย่ามแรงครับพี่น้อง ที่บ้านหลักซาวเมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซสปป.ลาวเด้อ เดี๋ยวสิพายางเขาไปเบิงเขาบอกว่าตลาดแห่งนี้มีของกินบานๆหลายคัก บ่ว่าสิเป็นปลาหรือว่าสัตว์ป่าพืชผักที่ชาวบ้านปลูกเอง สบายดี ตรงนี้ก็สิเป็นเครื่องเป็นสินค้าเบ็ดเตล็ดสินค้าเกษตรนะครับ เป็นของใส่ เกียวมีดแห มองนะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินกระทะโคกสาก วางขายลายเลยครับ ข้างหลังเป็นวิวภูเขา สบายดี นี่ครับ ย่างเข้าไปเบิง โอ้ขายเครื่องหลายแห่งครับพี่น้อง ถือเป็นตลาดที่ใหญ่ครับ ห้านขายเครื่องใส่ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำทรายยิ่ง มาหอดแล้วครับมองนี้เป็นโซนของกิน โอ้ยมีของหวาน ของหวานข้าวหลาม ผักสบายดีไหมเท้า
หอมบัวละโล80เออบ่ได้ฉันเป็นไง ผักบัวเวียแต่โล 80ลิ้นควาย
อันนี้แม่ยัง โอ้ลิ้นควาย
ลิ้นควายต้มมันเป็นอ่อนซื้อซอยได้ไหม
ตุน เอาไปต้มแซ่บต่อเนาะ
มันหลายมันหลายมันซ้ามันซ้ามันน้อยมันไว้มันน้อยมันน้อยหลายมันได้หลายมันเอาเลย
มีหนังนะครับ มีผัก สบายดี
สบายดี มาแต่ไสน้อ
อาจารย์นครพนม
มาแต่นครปานม
<laughs>
มาซื้อแตงร้านบ่
บ่มีหมองเฮ็ดกิน
ฮะ
บ่มีหมองเฮ็ดกินขับรถ
อุ้ยอันนี้
ขี่มอไซค์
บาทกินอยู่รอดแซ่บ
<laughs>
แตงธรรมศาสตร์
ปาดเขือ
แดงงามดีมะเขือนี่
ตรงนี้สิเป็นหอยนะครับหอยหน้า อันนี้เป็นหอยหนัง โอ้อันนี้หอยเชอรี่ ปาดไปเข็งหน่อย เอ้ยอันนี้มันดอกยังเนี่ย
ดอกมันต้น
โอ้ดอกมันต้นเอาไปเฮ็ดหยังกิน ซุปผักซุปผัก ดอกมันต้น นี่เป็นบักหอยเชอรี่ที่แกะแล้ว เอาไปใส่ตำปลา ปลาบักแตง
เจ้าเลยจะเจอแล้วมั้ง
บักแตงค่ะบักแตงแน่ มันเป็นบักแตงบ่เนี่ย
เด้อ
โอ้บักแตง
มันก็น้อย
บ่เคยเห็นแบบนี้
ก็เฉยแล้วเนาะเนี่ย
หน่วยใหญ่ครับ
น่า โอ้เนี่ยโอ้
อันนี้ผักกาดด้วยพี่น้อง หน่อไม้
เอาตื้มนี่ดู จานท่านเลย
20,000จะได้50เฮอห้าจาน
โน่
เออ
นี่เอามา
50เออ50 FC จาน4,000
สุดยอดอาหารธรรมศาสตร์เลยครับ พี่น้องเล่าวมานั่งขาย อยู่ตลาดบ้านหลักซาว โอ้ ปลาด คือตัวใหญ่แท้ เลี้ยงเอาบอกคือตัวใหญ่แท้
บ่ธรรมชาติ
โอ้ย เอ้ยจับมาใส่อันกล่องจักตัวบ้างล่ะมันคือตัวใหญ่แท้
ยกมือกระซามนี่เนาะ
เออ อยู่ไทยบ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้โอ้ตาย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  ซ้ำมาสิส่งไปไทยไปหอดจอยเบิด <laughs> ตัวละ2 บาทผลอยู่ไทยขายนะ โอ้ยมันคัก
เอาบ่ซื้อไปฝากเมียเจ้าบ่หน่อไม้กันนะ
บ่มีเมียว่าอย่าหาเว้าเด้อ
บ่ ยังสูตรป่ะ
บ่ได้มานำกันคันเว้าแบบนี้
โดย หน่อไม้แมงกิโลน้องสาวแมงกิโลนี่ขายจังได
โอ้ย ตัวใหญ่ครับ
ตัวละ 1,000 กีบ ตัวละ1,000 กีบใส่ขี้นะบ่
มีทั้งแบบใส่ขี้และไม่ใส่ขี้
ตัวละ1,000 กีบเอาสองตัวได้บ่ขายบ่สองตัว
<laughs> ดึกใส่คุ้มตาแล้วเนี่ย โอ้สุดยอดอาหารธรรมศาสตร์พี่น้อง
เอา
ไม่เท้าอันนี้เนื้อหยัง
เนื้อหมู
เนื้อหมู หมูปลาเนี่ยบอกเรื่องหมูหยัง
โอ้นี่ของเราจองแล้วนี่
พวงจะพัน พวงจะพัน
พวงละแสน
พวงละแสน
แห่งมันน้ำดู
ของกินหลายขนาดพี่น้อง
รอเพิ่นก็เนอมีบ่เนอ
โอ้ย เอ้ยเอ้ยอันนี้เป็นหยังครับ หมูปลา พี่น้องหมูปลาเลยนะ ปลาแท้ๆเลยนี่ หลายครับ
กินน้ำเด้
ปลาคอกั้ง จิโปม พี่น้องบ้านเฮาเอิ้นจิโปมเนาะอยู่นี่เพิ่นเอิ้นจิรอหรือว่าจิน่ายล่ะเพิ่นเอิ้น
จิโร่
เออทางนี้เพิ่นเอิ้นจิรอ อุบลเอิ้นจิโปม ปลา เอ้ยอันนี้ปลาหยังครับ นี่
สู้
ปลาเก็ดแรกปลาเก็ดแรก
ปลาเก็ดแรด
เห็ดเก็ดมันแรก
ครับสบายดีไหมเท้า
ถ้าพ่อบุญใหญ่มันจะแก้จ่อยก็คือแก้ คือเลยคือภาพใส่ในดู
โอ้มันอีหยังเนาะนี่เนาะ
ตัวแมง
นั่นละแม่งหยัง
แมงมัน
โอ้แมงมัน
ตัวขายาวๆเอินแมงมันกิโลตัวละพัน
ไป แมง ตัวละพันขั้นเป็นบาทตั้งสี่จักบาทฮะ
บาท จังบาทเป็นเงินบาทเลยเขาบ่ค่อยสิจัก
บ่พอบาทนั่นบ่
ประมาณ 1 บาท 2 บาทนี่แหละ
ขั้นบ่พอบาทก็เป็นบาทละที่
บาทหน่อยนึง
ขอบใจเด้อ สบายดี ยิงแขวใส่กล่องอายแน่
สาว
เลยสิตำปลาเพิ่น
แก้วทรง
พี่น้องเบิ่งห้านขายปลาได้ล่ะ อยู่ตลาดหลักซาวเมืองคำเกิด แขวงบอลิคำไซ ปลาคักปลาแน่
เงินหาโลแต้ม
โอ้เป็นปลาเก็ด
ปลาขยิง
ปลาเลี้ยงแหลม ปลาเลิกก็ปลานินบอก
แม่เฒ่าอันนี้มันเอิ้นปลาหยังนี่นี่
ปลาไหน
ปลาใน โอ้ปลาในบ่ ปลา มันคือในคักในแน่แท้ ในคักในแน่ ตัวใหญ่ครับ
โอ้อาหารสงามอยู่
ปลานิ่นปลาในปลาขาวปลาตะเพียน
5,000
ขึ้นฮอดรถลืมกระเป๋าเงินฮอดตลาด
โอ้นี่เลี้ยงนี่สิเป็นปลานิ่นนะพี่น้อง โอ้
เอามาตื่มซื้อหมด
ให้พี่น้องเบิ่งปลาก่อน
10,000พอดี10,000เลย
ได้กินเลยอยู่กันนะ
สบายดี
สบายดี
เรา โดย
เอาไม่ได้หนีนะ
เอาปนกันบอก
เอาไม่ได้หนีเลย
นั่งลงกินเป็นมั่วนะ
นั่งลงกินน้ำเราไหมกินเป็นโมแล้วแน่
เอาอะไรมาตัก แซ่บบอ จ่ายเงินหรอบ่ เดี๋ยวไอเอาขึ้นให้เดี๋ยวไอเรียก เดี๋ยวต้องเดินทางต่อแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่ง บรรยากาศหมู่บ้านชายแดนเวียดนาม เดี๋ยวเอาลูกชิ้นนี่ให้น้องกินทั้งเบิดนะครับแล้วก็สิจ่ายให้น้อง ชื่อหยัง จริง น้องจริงอายุจักปี13 ปีอยู่ม.ใด เอาใจเฮียเด้อ
ใหญ่ก็เอา
ฮะ
ขายกิโลซื้อกิโล
จีรอจีรอจีรอ
เอาพวกตัวนี้ เอาเบอร์ละเมียน่ะ
โตใหญ่ จีรอเมืองลาวโตใหญ่ครับพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นจิโปมนั่นล่ะ โตใหญ่ครับ
มีลาย
ใหญ่แห้ง แม่เฒ่าอันนี้นอหยังเนี่ย
ข้าวสาร
นอสาร
เซาโล
เป็นต้นยังไงเนาะนอสาร
ได้บอก
จิโปมหลายครับพี่น้อง หลายแห้งหลายแห้ง ตัวใหญ่ครับผมเคยเห็นตัวใหญ่ปานนี้เทื่อ อันนี้รถด่วน ผลไม้ปลากับมีเด้อ บักยัง มะแขวนนั่นบ่ โอ้นี่มันเป็นบักเมาว่าอยู่มันคือดกแท้ สบายดี ปลาตัวต่อ
ซื้อมาบ้านจะ2 โลบ่
บรรยากาศสดๆเลยพี่น้องของอยู่ของกินอาหารธรรมศาสตร์ พืชผักสวนครัวที่ชาวบ้านปลูกเองแล้วก็ หามาขายกันเองนะครับเพราะว่าจะเป็นปลา จิโปมจิรอ หนูอันนี้จะเป็นมะแขวนนะครับมะแขวน สบายดี บักทั่วสองสี บ่เคยเห็น มันเกิดอยู่ข้างเดียวกันบ่เนี่ยแม่
ราคาเดียวกัน
เขาเอิ้นบักทั่วหยัง
มาถั่วคั่ว
บักทั่วคั่ว เอ้า
ผมเยี่ยมแม่
มีในขายบ่ล่ะ มีในขายบ่
ก็ผมเยี่ยมแม่
มีเม็ดขายบ่ บ่
ผมเยี่ยมแม่
บักทั่วคั่วพี่น้องสองสี บรรยากาศบางช่วงบางตอน ที่ตลาดบ้านหลักซาว เมืองคำเกิดแขวงบอลิคำไซครับ มีอาหารปลาพืชผักธรรมศาสตร์ หลายขนาด พี่น้องชาวลาวมานั่งขายนะครับ บรรยากาศสดๆตอนแรกเลยนะครับเดี๋ยวหันไปให้เบิ้งวิวหน้าตลาด ชึบ โอ้ แดนหนาวสาวงามของแท้